หมดลุ้น หนุ่มคนดังประกาศชัดสัมพันธ์ เบสคำสิงห์ไม่ใช่แฟน หนุ่มเกาหลียูทูบเบอร์ตัวท็อป คิวเทโอป้าหรือซิมคิวเทผู้โด่งดังจากช่องคิวเทโอป้าเปิดใจสถานะตอนนี้ยังโสดกับเบสคำสิงห์เป็นแค่คู่จิ้น ผ่านรายการ มีแฟนหรือยัง ไม่มีครับ เบสคำสิงห์เป็นเพื่อนครับ เขาเป็นคนสวยน่ารักนะ ถ้าเขาขอเป็นแฟนเป็นไหม คือจริงๆ เบสจะคอยบอกผมตลอดว่าซิมถ้าเป็นแฟนกันเลิกกันแล้วคำว่าเพื่อนไม่มีนะ พูดแบบนี้ตลอด แล้วพูดทุกรายการ ผมรู้สึกว่าสถานะตอนนี้ก็ดีแล้ว พอใจกันทั้งคู่ ต่างคนต่างอยู่ในช่วงที่งานเข้ามาเต็มที่ เขาเป็นผู้หญิงที่พลังงานบวกเยอะนะ สรุปตอนนี้ก็เป็นแค่คู่จิ้นเฉยๆ เป็นแค่คู่จิ้นเฉยๆครับ ก็แค่ถ่ายคลิปสนุกๆให้คนดู แต่ผมกับเบสจะไม่มีสคริปต์หรือหัวข้ออะไรเลย เจอกันก็เฮ้ยมึงสบายดีไหม ก็ออกมาธรรมชาติ เราก็เจอกันทำคอนเทนต์อาทิตย์ละครั้ง บางครั้งก็ไปกินข้าวกันเฉยๆก็มี ตอนนี้มีคนมาจีบบ้างไหม มีคน ดี เอ็ม ข้อความมาบ้างไหม มีนะ แต่ผมอยากจะบอกทุกคนที่ดูอยู่ว่าถ้าเป็น ไอ จี Private ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร มันต้อง follow ก่อนถึงจะได้รู้ว่า ไอ จี Private ทักกันเยอะมาก แต่ ไอ จี Public ไม่มีเลยครับ